วันนี้ก็ พาเด็กๆมาดูแฟชั่น
ก็อันนี้ต้องฝากด้วยค่ะน้องๆจาก IDX ก็ปีนี้คงจะได้ติดตามชมซีรีส์ ภาพยนตร์แล้วก็อีกหลายๆโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นเราจะมีโปรเจกต์ใหม่อีกอันนึงก็คือรายการของเราเองก็อยากให้สนุกและติดตามแล้วก็ให้โอกาสเด็กๆบ้านเราด้วยนะคะ
อย่างน้องๆเรามีผลงานอะไรบ้างคะ
ของนาง
ล่าสุดนะก็เพิ่งไปถ่ายเป็นมินิซีรีส์นะคะที่มาเก๊ามาค่ะแล้วก็ปล่อย trailer เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ในช่วงคริสต์มาสแต่ว่าอาจจะเป็นทางฝั่งของมาเก๊าฮ่องกงแล้วก็จีนแต่ว่าในไทยนี่อาจจะต้องดูออนไลน์
ทำนั้นละคะเนี่ย
ค่ะก็เร็วๆนี้นะคะ จะมีเปิดตัววง Roseberry นะคะ วันที่ 18 ธันวาคมนี้ค่ะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เราก็จะมีโชว์ที่ IdolExchange ด้วยค่ะ
นี้เลย
ก็สำหรับตอนนี้เบอร์รี่นะคะก็ต้นปีหน้านะคะรอติดตามดูซิงเกิลได้เลยค่ะ
ก็ที่คิดว่าน่าจะได้เห็นผลงานน้องๆทุกคนในปีหน้าค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
เห็นว่ามีสมัครภาพยนตร์ด้วย ยังไงบ้างคะตอนนี้เดินทางมาถึงไหนแล้ว
อันนี้จะโปรเจกต์สุดท้ายเลยค่ะเราจะ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำซีรีส์ยูริก่อนจริงๆวันนี้ ผู้จัดต้องอยู่แถวๆนี้ด้วยแล้วยังต้องมาด้วยกันก็คือจะเป็น partner ใหม่ค่ะก็ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วไอซ์น้องไอซ์เนาะวันนี้กำลังเดินทางมายังไม่ถึงค่ะจริงๆวันนี้กะว่าจะมายืนสัมภาษณ์ด้วยกันเลยแต่ก็ รถ
เป็นยูนิตเรา
เป็นยูริอุ้ย นักเรียน ก็ยังชอบยูนิฟอร์มอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
จะเป็นในยูนิฟอร์มของไทยหรือว่าเป็นนานาชาติ
เขาไม่ได้บอกให้เขาบอกเอง เดี๋ยวไปถึงว่าตัวอยากให้ไอซ์ ก็เป็นการ
คาดว่าจะได้ชมกันเมื่อไหร่
ไม่เกินกลางปี
ประมาณกลางปีหน้า
กลางปีหน้าได้ชม
ให้ฝากน้องๆนิดนึงค่ะ
ก็ฝากผลงานของ IDX ด้วยค่ะในทุกๆช่องทาง สื่อแล้วก็เราก็จะมีผลงานให้ชมเยอะแยะวันนี้ต้องขอโทษด้วยเสียงที่แย่มากขออภัยจริงๆค่ะเรียบร้อย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เราไปนั่งนะไปนั่ง